สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจิตรเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ ถ่ายทอดสดทางททบห้านะครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โปรแกรมนั้นคู่ที่หนึ่งก็จะเป็นเพชรประชาต่อเจริญผลพบกับทางด้านเทพมังกรพักยกทีเฮช พิกัดน้ำหนักคู่นี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ และคู่ที่สองก็จะเป็นยอดแดนไตรรองออสหนองไม้แดง วันนี้ตอมหนักให้คู่ชกหนึ่งปอนด์นะครับสดใสสิทธิ์ออดน้อย ซึ่งสดใสนั้นมาชกแทนนะครับได้ตอบหนักปอนด์หนึ่งร้อยเจ็ดต่อร้อยแปด และคู่ที่สามของรายการวันนี้ก็จะเป็นมวยแก้มือกันอีกครั้งนะครับสิงห์พยัคฆ์พยัคฆ์ลำพองพบกับทางด้านฮิรันกฤษมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงพิกัดน้ำหนักคู่นี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์คู่นี้เคยชกกันมาเป็นทางด้านสิงห์พยัคฆ์เนี่ยชนะคะแนนชนะน็อกนะครับพลิกล็อกยกที่สี่ คู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นมวยแก้มือกันอีกครั้งนะครับซุปเปอร์นิวนนแดงยิมซุปเปอร์นิวมิสิกวันนะครับพบกับทางด้านฉมวกเพชรแอดสันปะตองพิกัดน้ำหนักก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ มวยคู่นี้เคยชกกันมาเนี่ยฉมวกเพชรเป็นต่อประมาณเกือบสามสิบหนึ่งนะครับยกสี่มาโดนหมัดขวานะครับโดนนับแปดก็พลายคะแนนพลิกล็อกไป วันนี้มาจัดแก้มือกันอีกครั้ง มาดูน้ำหนักเมื่อเช้าก่อนนะครับคู่แรกนั้นเพชรประชามาหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดส่วนเทพมังกรมา หนึ่งร้อยแปดนะครับลดไปปอนด์หนึ่ง คู่ที่สองยอดเด่นไตนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ก็มาหนึ่งร้อยห้าปอนด์โอ้โหขาดไปเกือบโลเลยนะครับขาดไปสองปอนด์ ตอมหนักให้ปอนด์หนึ่งแล้วก็มาขาดอีกสองปอนด์ เท่ากับต่อสามปอนด์เลยนะครับ ส่วนฮิรันกิจก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก คู่เอกของรายการวันนี้นะครับซุปเปอร์นิวมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด ส่วนฉมวกเพชรก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับนี่เป็น น้ำหนักเมื่อเช้า ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นเพชรประชากับเทพมังกรนะครับเพชรประชา เป็นต่ออยู่ที่เจ็ดสี่นะครับเพชรประชาเป็นต่อเจ็ดสี่ คู่ที่สองยอดแดนไตรกับสดใสนะครับยอดแดนไตรเนี่ยเป็นมวยในรายการ สดใสในมวยมาแทนนะครับเป็นต่อที่ห้าสี่นะครับยอดแดนไตรมวยในรายการเป็นต่อห้าสี่ คู่ที่สามนะครับสิงห์พยัคฆ์กับฮิรันกฤษสิงห์พยัคฆ์เคยพลิกชนะนอกมาเนี่ยวันนี้เรทเป็นต่ออยู่ที่สิบเก้านะครับ ฮิรันกฤษเป็นต่อยอสิงห์พยัคฆ์นะครับสิงห์พยัคฆ์เป็นต่อสิบเก้า คู่ที่สี่นะครับซุปเปอร์นิวกับฉมวกเพชรฉมวกเพชรเคยพ่าย พลิกล็อกมานะครับเรทเปิดมาวันนี้เป็นต่อที่ห้าสาม ฉมวกเพชรเป็นต่อห้าสามนะครับ คู่แรกนั้น เพชรประชาเป็นต่อเจ็ดสี่ คู่ที่สองยอดแดนไตเป็นต่อสิบเก้าอาจจะไหลไปห้าสี่นะครับ คู่ที่สามสิงห์พยัคฆ์เป็นต่อสิบเก้า และก็คู่สุดท้ายนะคู่เอกของรายการวันนี้ฉมวกเพชรเป็นต่อที่ห้า สามเจ็ดสี่ นะครับนี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอท พี เค สองสี่ หลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับมีมวยสดๆให้ดูจากขอบเวที ราคาสดๆจากขอบสนามนะครับ รวดเร็วทันใจเรทเปิดมาห่างกันแค่คลิกเดียวนะครับที่อื่นมีคลิกครึ่งสองคลิก ราคาเรทเปิดมา ให้ดูนะครับให้ศึกษา ช่องสามช่องเจ็ดเปิดมาก่อนชกในสองวันสามวัน เราเข้าไปดูได้เลยนะครับราคาเรทไม่ต้องไปเสียค่าโทรฟังเรทที่นี่ฟรีนะครับดูได้ตลอดเวลา แล้วก็แฟนคลับที่อยาก สมัครนะครับผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรีทั้งนั้นนะครับไม่ต้องไปเสียค่าเปิด user ร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับที่นี่ฟรี ผมแปะลิงก์ไว้แล้วเข้าไปกรอกข้อมูลได้เลยหากสมัครแล้วไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลา ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ และแฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ออภูเมืองดอกบัวนะครับเป็นครอบครัวเล็กๆอยู่กันแบบอบอุ่นแบบพี่แบบน้องแล้วก็ครอบครัว แอท พี เค สองสี่ นะครับมีพี่น้องร่วมชายคาอยู่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าท่าน ผมมีราคาส่งให้ฟรีทุกวันนะครับทุกวัน และก็ ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายมีข้อมูล จากหลายท่าน ส่งให้แฟนคลับดูนะครับทางกลุ่มไลน์อยากเข้ากลุ่มไลน์ก็บันทึกเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับจะขึ้นไลน์ก็ทักมาแจ้งว่ามีความประสงค์จะเข้ากลุ่มไลน์ครอบครัวอภเมืองดอกบัวและก็ครอบครัว แอท พี เค สองสี่ พวกเรายินดีต้อนรับพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเพชรประชากับเทพมังกร เพชรประชานี่ฝีมือดีนะครับเข่าในเหนียวหนึบอาวุธหนักแรงทุกลูก แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจอกับมวยเข่าอย่างเทพมังกรเทพมังกรนี่เข่าในแข็งแกร่งได้สูงได้ใหญ่ ต้นๆเนี่ยเพชรประชาน่าจะไปก่อนนะครับน่าจะไปก่อน ลงทุนรองครับรองไปที่เทพมังกรสูงยาวใหญ่ท้ายๆเนี่ยน่าจะเบียดผ่าน ลงทุนน้อยได้เยอะคู่แรกผมแน่ลงทุนรองไปที่เทพมังกรพักยกทีเฮด คู่ที่สองยอดแดนไตรนะครับรองออสหนองไม้แดงพบกับทางด้านสดใสสิทธิ์ออดน้อย ยอดแดนไตรเนี่ย ฝีมือดี สดใสวันนี้มาแทนนะครับเรทเปิดมาเป็นรองที่สิบเก้าไหลไปห้าสี่ สดใสซ้อมอยู่ที่เรทเก้าสิบเก้าตัวนี้แกร่งหนักแรงทุกลูกนะครับวันนี้มาแทน แต่ว่าทีมงานที่ที่เรทเก้าสิบเก้าเนี่ยการฟิตซ้อมดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้น่าลงทุนรองนะครับรองไปที่สดใสสิทธิ์ออดน้อยสองคู่ลงทุนลงที่มุมน้ำเงินนะครับเทพมังกรกับสดใส ส่วนคู่ที่สามของรายการนะครับสิงห์พยัคฆ์พยัคฆ์ลำพองกับทางด้านหิรัญกฤษนะครับ คู่นี้เคยชกกันมาเนี่ยต้นๆหิรัญกฤษเนี่ยฉายนะครับโชว์ แต่ว่าสิงห์พยัคฆ์เดินบทเดินเบียดยกสามยกสี่เนี่ยโอ้โหตีจนโดนน็อกนะครับ วันนี้เรทเปิดมาทางด้านสิงห์พยัคฆ์เป็นต่อ น่าลงทุนรองอีกตัวครับวันนี้รันกฤษ ได้ใหญ่ได้น้ำหนัก น่าลงทุนรองนะครับมีโอกาสลุ้นนับน็อกได้ด้วยนะครับมวยคู่นี้ใครพลาดเป็นหล่น ใครอ่อนก็นอนนะครับเพราะว่าเข่าในเหนียวหนึบหนักแรงทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นแข้งหรือหมัดหนักทั้งนั้นนะครับคู่นี้มีโอกาสนับน็อกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คู่นี้ถ้าหน้าตู้นะครับนับน็อก ราคาห้าสี่สามสองรองได้นะครับมีโอกาสนับน็อก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็มาดูคู่เอกของรายการนะครับวันนี้ซุปเปอร์นิวนนนแดงยิมกับฉมวกเพชรแอสซันปะตอง ซุปเปอร์นิวนี่ซ้อมอยู่ค่ายมิสกวันนะครับค่ายทหารที่ชลบุรีตัวนี้เดินเตะเดินต่อยนะครับมวยจากปราจีนเข่าในเหนียวหนึบหมัดหนักศอกคมบูทรหด แต่ว่าวันนี้เสียเปรียบรูปร่างเคยพลิกชนะมายกสี่มาต่อยหมัดขวานะครับบวกทำเอาทางด้านฉมวกเพชรนี่ร่วงกรรมการก็นับแปด แล้วก็ประคองเกมเข้าป้ายไปฉมวกเพชรนี่ตีนซ้ายหนักแรงนะครับ ฝีมือดีวันนั้นก็ติดประมาทไปนิดหนึ่งกินไปครึ่งคอแล้วนะครับเป็นต่อเกือบสามสิบหนึ่งมาโดนหมัด นับแปดพ่ายพลิกไปวันนี้เรทเปิดมาให้เป็นต่ออยู่ที่ ห้าสามเจ็ดสี่ ฉมวกเพชรวันนี้นะครับวางเกมการชกวางแผนดีๆไม่ประมาทนะครับไม่ติดแอคอาร์ต คอยตั้งรับคอยโต้วางแข้งซ้ายมีลูกถีบหมัดหนักศอกคมทุกลูกได้สูงได้ใหญ่ด้วย วันนี้เข้าไปที่ฉมวกเพชรนะครับจะแพ้ก็คือพ่ายพลิกเหมือนเดิม เราก็ตัวบังทุนเอานะครับและว่ามีโอกาสเมื่อเดียวจบได้เช่นกัน ผมชอบไปที่ฉมวกเพชรแอสสันปาตองครับมวยคู่เอกรายการวันนี้ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะคู่แรกนั้นลงทุนลองไปที่เทพมังกรพักยกทีเฮดลงทุนน้อยได้เยอะนะครับ ท้ายๆเอาอยู่ คู่ที่สองลงทุนลองไปที่สดใสสิทธิ์ออดน้อยซ้อมอยู่ที่เด็กเก้าสิบเก้าตัวนี้หนักแรงแกร่งนะครับน่าลงทุนรอง แล้วคู่ที่สามนะครับลองไปที่อิรันกฤษนะครับหมู่บ้าน มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงตัวนี้ก็หนักแรงเช่นกันคู่นี้มีโอกาสนับน็อก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคู่เอกรายการวันนี้เข้าไปที่ฉมวกเพชรแอดสันปาตองนะครับเข้าไปแล้วอย่าลืมออกตัวบังทุน มีโอกาสไปก่อนหรือม้วนเดียวจบ ค่อยตัวบังทุนเอาถ้าจะแพ้ก็คือพลิกแพ้ท้ายๆ เราก็ออกตัวบังทุนเอานะครับท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่าน ที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยแบบเป็นมิตรแบบสุภาพขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ